สวัสดีครับตีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวมา อ่ารีวิวนะครับตัวนี้เป็น Yamaha แท้นะครับ เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ยู เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะอ่า อ่ารุ่นใหม่ล่าสุดเป็นตัวสีดำนะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนั้นจะไม่ค่อยฮิตหรือว่ายังไงแต่ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นกลางที่ว่ายอดฮิต นะครับ ลักษณะเด่นก็คือโดยทั่วไปรุ่นนั้นจะ ไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่ากลางเนี่ยแต่ตัวนี้สเตอริโอจะเพิ่มมาอีกสองช่องนะจะมีกลางนะครับผม ตัวนี้ก็คือสภาพตัวนี้ก็คือใหม่นะฮะใหม่มาก บางคนก็บอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า ก็ว่าได้นะฮะก็คือตัวนี้จะเป็น พิเศษนะเปิดนะฮะตัวนี้นะฮะใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม
กระสุนเลือดเต็ม
นะครับ
น้ำตา
นะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ในกลุ่มบางเจ้าก็ขาย หมื่นสองพัน ก็มีนะครับแต่สภาพไม่เท่าของผมผมรับประกันเลยว่า คนที่ขาย หมื่นสองพัน สภาพไม่เท่าของผมแน่นอนเพราะอะไรครับ อ่ะอันดับแรก ของผมมีวารันตีจากบริษัทสยามดนตรียามาฮ่านะครับ ตัวนี้ serial นะฮะ ดูตรงนี้อยู่ที่อยู่ข้างหลังนะครับก็คือ อี จี เอ็กซ์ นะศูนย์สองสองสี่แปดนะฮะ อ่า อี จี เอ็กซ์ ศูนย์สองสองสี่แปดนะครับเดี๋ยวพามาดูนะ อ่า อี จี เอ็กซ์ ศูนย์สองสองสี่แปด อ่าดูนี่ อี จี เอ็กซ์ เค นะ อี จี เอ็กซ์ เค ศูนย์ สองสองสี่แปด อี จี เอ็กซ์ เค ศูนย์สองสี่แปดนะฮะ Made in ตัวนี้จะเป็นมาเลเซียนะครับผม Made in มาเลเซียใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู แวบๆอยู่ไหนนะ Made in เขาอะ Made in มาเลเซีย แต่ส่วนมากจะเป็น Yamaha Japan อยู่แล้วนะแต่ตัวนี้จะเป็นของแท้นะจะมี อี เอ ซี ตัวนี้นะฮะที่รับประกัน warranty ของ Yamaha ก็คือตัวนี้นะฮะ อ่าอยู่ไหนแวบๆไม่กี่เห็นอ่านอยู่ Made in มาเลเซีย มาเลเซียนี่ฮะ Made in มาเลเซียนะครับ Made in มาเลเซียของแท้ Yamaha นะใบ สยามดนตรี ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ นะอ่า ที่ผมว่าเจ้าอื่นที่ขาย หมื่นสองพัน ไม่เท่าของผมเพราะอะไรนะฮะอันดับแรกผมใช้งานปกติทุกอย่างละ อาจจะเท่าๆกันแต่สภาพเขาอาจจะไม่เท่าของผมนะ ของผมพูดง่ายว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้เพราะไม่มีรอยเลย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งยามาฮ่าแท้ เพราะยิ่งกว่านั้นจะมีนี่ครับอ่ามีกล่องนะครับกล่องครบเลย นะครับโฟมกันกล่องครบเนี่ยซองอยู่นี่นะครับ อ่าซองอยู่นี่ สภาพใหม่นะครับผม กล่องอาจจะดูไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่เนื่องจากอยู่ฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะแต่ก็ นะครับเนี่ยนะครับ ของแท้นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีใบแล้วนี่นะครับ โฟมกันกระแทกสบายนะครับ ไม่ต้องห่วง ของแท้จากโรงงานนะฮะไม่มีพัง โฟมแข็งนะ ถ้ามันไม่จับฟาด ขนส่งไม่จับฟาดนี่ไม่มีพัง ก็ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปเยอะนะครับ ท่านลองดูสภาพนี้นะครับ อ่า ปีนี้ผมได้ตัวนี้มาสวยสุดนะ ขายมาทั้งปีเนี่ยนะครับ ยามาฮ่าตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับ สวยมากนะครับผม สวยกิ๊บเลยท่านดูสีนะ แม้แต่ฝุ่นยังจะไม่ค่อยมีเลยเห็นไหม แทบไม่ค่อยจะได้ใช้เลยครับ ท่านไหนนะฮะ อยากได้ของมือสองสภาพมือหนึ่งอยู่ที่ผมละนะฮะ มีวันตีจากยามาฮ่า ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกัน ปี ปี เอ วัน นะครับ บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม มีหน้าจอเรียบร้อย สภาพก็ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า คอร์สสามทางไมโครเทคตัวนี้นะครับ คอร์สสามทางไมโครเทค คอร์สสามทางไมโครเทคจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นะครับผม ตัวนี้ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นะครับ อ่า ตัวโปรยูเทคตัวสามทางนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย โปรยูโรเทคนะครับผม โปรยูโรเทคตัวนี้เดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะ เดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะฮะ อ่า จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม เช็คมือหนึ่งได้นะครับผม ตัวนี้คุณภาพเสียงดีนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม อ่า โปรยูโรเทคนี่เป็นมงกุฎห้าแฉกนะครับ นะ ใช้งานปกตินะ อันดูมันวาวๆนี่คือเนี่ยมันสะท้อนสีแสงเข้านะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ อี คิว ตัวละพันสองนะครับ ตัวนี้ตัวละพันสอง ตัวก๊อปมือสอง สองพันห้า พร้อมส่งนะครับ อ่า ดี บี เอ็กซ์ แท้นะฮะ ดี บี เอ็กซ์ แท้สภาพสวยมาหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมส่ง อ่า ถามว่าแท้นะฮะ แท้แน่นอนฮะ ดูวอลลุ่ม นี่ครับ มหาจักรติดอยู่ตรงนี้ โอ้โห แจ่มๆเลยนะ มหาจักรติดอยู่ตรงนี้ สภาพสวยนะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม อี คิว แท้นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมาหนึ่งตัว เบต้าที สามพันห้าร้อย นะครับ มาหนึ่งตัว อ่า โอเค ตัวนี้ อ่า ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรหน้าดำ สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ตัวนี้นะครับ เจ้าของทำสีมาให้อีกแล้วนะครับ เจอ อ่ะ แต่เขาบอกว่าเขามืออาชีพ ท่านลองดูนะว่าเขาทำสีสวยไหม เออ นะฮะ ผมบอกว่าเขาทำสีสวยนะ นะ อ่า เนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ ถ้าทำสีมันต้องทำแบบนี้แบบมืออาชีพนะฮะ เนี่ย สวยกิ๊บเลย อ่ะ มันต้องทำแบบนี้นะฮะ เห็นไหม เนี่ย ไม่มีวาล์ว ไม่มีอะไร สภาพสวยกิ๊บเลย เห็นไหม นะ มันต้องประมาณนี้นะครับ เนี่ย แล้วเขาบอกฝาหลังเป็นรอยเขาลากนะ ก็เลยเอา ไม่แน่ใจว่าให้ช่าง ซ่อมร้านไหนทำสีนะฮะ น่าจะเป็นร้านรถยนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าพ่นเองไม่น่าได้ขนาดนี้นะฮะ เพราะมันจะเสมอกันหมดใช่ไหม อ่า นะฮะ อ่า ราคาตัวนี้นะครับ หน้าดำของแท้นะครับ ตัวนี้มาแล้วนะครับผม อ่า โดยรวมแล้วก็คือสภาพใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่ากันเลือกเอาเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับผม เกตนะครับ ชุด ดี บี เอ็กซ์ เลยเกตเนี่ย ท่านไหนจะจัดเซตได้นะครับ แค่เอาตรงๆนะครับ แค่เกตตัวเดียวเนี่ย ราคาเท่ากับมือสองสามตัวนี้ยังไม่ถึงเลย เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้ สี่พันเก้าร้อย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ มือหนึ่งตัวนี้ตัวเดียวในเกตสี่ช่องตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ ของแท้ ดี บี เอ็กซ์ ยู เอส เอ นะครับ นะครับ ของแท้ ยู เอส เอ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ ท่านดูได้เลย มือหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทนะครับ เราขายแค่ สี่พันห้าร้อย นะ ตัวนี้นะครับ สไลด์ยาวเหมือนกัน ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับผม จะดูที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ แท้นะครับผม อ่า ท่านเลือกได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะฮะ โอเคเนาะ ส่วน อี คิว อย่างเงี้ย หน้าขาวของแท้มันไม่มีไม่ทำมานะฮะ จะมีแต่หน้าขาวของคอสอย่างเดียวนะฮะ อ่า ท่านไหนสนใจนะครับ ขายตามสภาพนะครับผม บางเจ้า ห้าพัน กว่าแล้วนะครับ ห้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ คอตัวนี้ท่านลองดูแล้วกันเนาะ อ่า นะครับ แกะดูด้านในให้เรียบร้อย ท่านไหนสนใจแอดไลน์มานะครับ ส่งให้ดูได้สบายมาก ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ครับผม โอเคนะ ยามาฮ่าแท้มาแล้วนะครับ ราวคาบแท้ก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ อ่าวางตรงนี้สภาพสวยตรงนี้สภาพ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะกล่องครบเหมือนกันนะครับอยู่นี่ แอลโต้ตัวนี้นะฮะของเราของทางทีมงาน PK Audio เอาใช้เองนะเอาไว้เปิดที่บ้านกล่องก็เลยไว้นี่ นะกล่องมันจะสวยนะฮะเวลาขายจะราคาดี เพราะของที่บ้านก็อยู่ในแหลก ปีหนึ่งเปิดไม่เกินสามครั้งสี่ครั้งเองนะบางทีน้องกลับบ้านตอนนี้น้องก็จบแล้วด้วยนะครับผม อ่าท่านไหนสนใจนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ แท้ยามาฮ่านะ เราคัดแต่ของสวยๆมีแต่คนรอซื้อแต่ไม่มีคนมาขายให้เลยบอกว่าคัดเยอะเกินไป ไม่เป็นไรครับค่อยๆหาเนาะโอเคท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับวันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับผมขออำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทีมงาน PK Audio ขออำลาทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน PK Audio ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ